สบายดีพี่น้องมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้า
ย่างจนแอวอยากลาก
เออ
ไปป่าหนึ่งบ่ได้ออกย่างแต่ป่าหนึ่งไปอีกป่าหนึ่ง
เบิ่งหน่อไม้ข่อยนี่
มาป่าที่สองจึงได้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ไหลนี่
เอาไม้ไล่นะพี่น้อง
เบิ่งแหน่ความข่อยโลภมากข่อยเอาทั้งกระตากระสอบข่อยก็ถือไปสองอัน
ผัวคอยว่าว่าถือไปสอบเดียวก็ได้เดี๋ยวอ้นเอ้ยว่ะ
เออ
กลับมา
โอ้อ้นว่ากูถือไปสองสอบมึงก็ต้องสองสอบว่ะ โอ้เอาสอบเดียวเขาแล้วว่ะก็เลยสอบเดียว บ่ได้เอาสองสอบ ไอ้
เอ้าผู้สิพาไปเพราะว่าลายแท้ๆว่ะโอ้ย
นั้นไป ไป
ให้
หมายถึงว่า
เมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อนเด้อไปแล้วก็
ไปเลาะลินป่าละล่ะโอ้ย
ไปหาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำแล้วทางนี้นะสอบมาไม่ต้มมาไม่
ก็มีแต่ซ่อมต้มพี่น้องเอ้ยบ่ได้แกงได้แกงจังดอกเมื่อยมือเบื่อแล้วแกงก็ได้
จะต้มไว้
นั่งแม่มันดูเป็นไดวะน้องได้บ่
นอนอยู่
ฮะ
นอนแล้ว
นอนบ่ ต้มพี่น้องเอ้ยสิเห็ดนี่
จะได้ดอกยามมานำอ่ะนะ
โอ้ยหักมาซื่อๆแหละดอกอัน
อ้าว
ดอกข้าวกำ
อืม
ส่องต้มนี่ นางมนต์อยากมาแล้วก็เลย มาพี่น้องเอ้ย ตั้งใส่อันค้ากล้องให้นะสาวลูก
อืม
เมื่อยแล้วเหรอ
ดี
ดังไฟเลยคิงเอ้ย ไปเข้าป่าที่แรกเข้าป่านั่นแหละบ่ได้ได้อีไม่เลยพี่น้องเอ้ยไปหลอก ป่าลิน มาได้ป่าที่สองนี้ ไปก็จนว่าเที่ยง จนอยากบ่ายแหละไปยามใดก็ได้ ฝนกระตก เปียกเบิดนี่ ตื่นแล้วฮัน ตื่นแล้วตื่นแล้ว เบิ่งโมงนำเด้อเอาน้องเด้อ อันไข่ต้มพันแม่นกินเบิดแล้วบ่ เออตอนเช้าหิวเข่าวได้เดียวนี้ได้ คนใส่แกะแล้วก็คนใส่มะเขือนั่นนะให้น้าสาวกินนะ ใส่มะเขือใส่น้ำปลาใส่แป้งนัว แม่อยู่นี่ลูก พ่อมันมาแต่เหิงแล้วบ่ แพงแม่เปียกด้วยลูก แม่เปียก ปอกให้นะสาวหน่อยเด้อเด้อ พายุเข่าเด้อนี่ จนสี่โมงพี่น้องเอ้ยเออจนสามโมงครึ่ง เด็กน้อยจนเลิกโรงเรียน โอ้ยนี่น้อยน้อยแต่แต่สิปอกซะดอก ปวดเหนียวจักเลย มาใส่ อุ้ยแม่เปียก ไปหาพ่อไปมาใกล้แม่ได้แม่คายแท้นี่ ต้มหน่อไม้นี่ต้มเท่าไรก็บ่ได้ย่างเบิด
ในตู้ยังอยู่เลย
ฮะเออเอาออกมานะสาวสิกินกับแจ่วนะ เฮ็ดแจ่วกะปิให้นะสาวแน่ ไข่ฮะปอกซื่อๆแล้วเฮ็ดแจ่วกะปิให้นะสาวแน่เด้อ แล้วเอาหน่อไม้ต้มออกมาให้ข่อยข่อยหิวเข่าวเด้อนี่ น้อยโคตรสิปอกสิดอกนี่ ปอกที่สิต้มบ่ ต้มน้ำกันนี่แหละ บ่ได้หลายสมัยเอ้ย
บ่มีหน่อไม้ว่าคือว่าหน่อไม้บ่อึด
เออเพิ่นป้าเขาไปเลาะป้าลิ่นนะเดี๋ยวนี้นะ อืม มาได้บัตรซ้ำท้ายพี่ เฮ็ดแจ่วกะปิเด้อ หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว ตัวสมแน่ตัวบ่ได้สมแน่ ตัดหัวมันจึงจืดไว้พี่น้องเอ้ย
มันแม่เพื่อนบ่ได้มา
อืมมันแหว่เฮือนอาบน้ำอาบในเขาก็ต้มหน่อไม้ทั้งนั้นอีก
โอนโอนเงินมาให้นี่มันนี่ เดี๋ยวเขาก็เอาเงินให้มันเลยนี่ เขาปิดห้างบ่จักเลย
สี่โมงแล้วบ่เลย พอดีเลยเอาอีลุงมานำเด้อ แหนงเนืองมันแมวคิงไปเอา ย่านบ่ได้หน่อไม้เอาเบิดแหนงมันแมวคิง
เอาไปสั่งเต็มอยู่ในนี่อันนี้นะ อุปกรณ์
ยืนเห็นยังลูกอยู่นี่ฮะ
ว่าปีนเชลได้ เราให้ไปได้ บ่บ่ มันคำนี่เนี่ยคือจะไปเรียกนี่
น้าเอาลูกแม่น้าเอ้ย
บ่ไปบ่ไปแม่ ไปรถแม่ คนก็ตกแห้ง
เออ
กินน้ำตาล
ฝนตกก็จนบ่เห็นหุ่งทางฝนตก ตกแท้ตกว่าอีหลี ฝนอีหลีรอมื้อนี้ฝนแท้ฝนว่า ชูให้ชูให้
แป๊บแป๊บไปหนีไป
ให้เฮ็ดหยังเลย โอ้ยอันนี้น้อยนี่ไว้โปกซะบ่เนาะ อืม ต้มแล้วก็คือว่าน้อยแท้ๆ อืม แห้งนี่น้อยมัน ไม่เน่าก่อน อืม อืม แหนงแท้ๆอันนี้ก็อืม จุมาอันน่ะเด้อ คันคายเด้ออย่ามาใกล้แม่เด้อลูกเด้อ คันคาย
งานในบัวละพาเอาบวย โอ้ได้หลายวะ
หลายสะบ่นี่
ดีแกงไม่ไหล
อุตส่าห์ถือไปสองกระสอบ
<laughs> บ่ ไปต้มบ่เนี่ย
ต้มมาแล้ว
อันนี้ทิมบ่นี่
บ่แล้วสิปอกเลย ปอกเอง มันน้อยหลายมันเวลาต้มน้ำแกะยาก เจ้ามาตะหึงแหละ
เติมแล้ว
หึ
โดนแล้ว
บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่
เด็ดครับเดียว
อืมปูไปจีให้ลูกกินเนี่ย ดอกเขาอันนี้ก็ได้มาน้อยเดียว ยาละกินซะ อืมซุปซุปนี้น้อยมัน ตู้ตู้เมื่อวานนี่ก็ซ้ำนี่แหละ อันนี้เวลาจังที่นางปอก อืม มาไว้ดอก เมื่อยเลย อืม มึงจักไงแม่ สวยค่ะ เออ อืม ไว้นี่ไว้หนังปอกอีก ล้างสะก่อนเทลงคันชามเคี้ยวเลย เออนั่นแหละ ล้างต้มดินออกก่อน อืม ล้างเอาใส่ใหม่ตัวมันน้อยไรเราบ่ต้องใส่แล้วไปใส่กระตาด้วยมันว่าจะน้อยแห้ง
จัดใหม่บ่
อืมจับใหม่ซะ เออใส่นี่
เอ้า
คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจเขามารับชม